วงการ K-pop เริ่มต้นปีกันอย่างคึกคักกับเวที Golden Disc Awards ครั้งที่ สามสิบหก Golden Disc Awards สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจบลงไปเมื่อวันที่ แปด พร้อมกับวง BTS ที่คว้าถึง สี่ รางวัลกลับบ้าน ซึ่งประกอบไปด้วย Daesang Award for Album of the Year Season Golden Disc Popularity Award Album Bonsang และ Digital Bonsang ในเวลาเดียวกันเพลง Celebrity ของ ไอ ยู ก็คว้าทั้ง Daesang และ Bonsang สำหรับ Digital Song of the Year โดย Golden Disc Awards ครั้งที่ สามสิบหก นี้ได้จัดขึ้นที่ Gocheok Sky Dome สนามเบสบอลใจกลางกรุงโซลนั่นเอง Marvel Studio ลั่น ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้มีเป้าหมายใหม่คือชิงออสการ์ Marvel Studios กลับมาแล้วหลังจากห่างหายไปราว สอง ปี พร้อมกับเป้าหมายที่จะผลักดันงานต่างๆ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปสู่การเข้าชิงออสการ์ในปีนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยภาพยนตร์เรื่อง Black Widow Eternals Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings และหนังที่สร้างร่วมกับ Sony Pictures อย่าง Spider-Man No Way Home และ Venom Let There Be Carnage โดยก่อนหน้านี้หนังแนวซูเปอร์ฮีโร่จะถูกมองว่ามุ่งหน้าทำเงินบนตาราง Box Office เท่านั้น แต่การประกาศตัวของ Marvel Studios ครั้งนี้ทำให้ภาพลักษณ์หนังรางวัลที่ดูแสนยากและหนัง mainstream นั้นเริ่มไม่ถูกแยกออกจากกันอีกต่อไป นักแสดง Snowdrop จองแฮและจีซู BLACKPINK ได้โพสต์ไว้อาลัยคิมมีซู เมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาเพื่อนนักแสดงซีรีส์ Snowdrop ผู้ล่วงลับอย่างคิมมีซู ทั้งจองแฮและจีซูแห่งวง BLACKPINK ได้โพสต์รูปไว้อาลัยคิมมีซูผ่าน Instagram ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นที่ว่าห้อง สองศูนย์เจ็ด ที่รัก หลังการจากไปของคิมมีซูเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมา ได้สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆ และเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมาก โดยงานศพของเธอจัดขึ้นเป็นการส่วนตัวตามความต้องการของครอบครัว ผลงานสุดท้ายของเธอคือซีรีส์เรื่อง Snowdrop ที่กำลังฉายอยู่บนช่อง เจ ที บี ซี ในประเทศเกาหลี โดยเธอรับบทเป็นยอจองมิน หนึ่งใน roommate และเพื่อนสนิทของยองโร ผู้รับบทโดยจีซู BLACKPINK นั่นเอง แล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ